สวัสดีค่ะ FC ทุกท่านค่ะวันนี้ก็มาพบกับใจซังพารวยอีกเช่นเคยค่ะทุกท่าน วันนี้นะคะใจจะพาทุกท่านมารับชมแนวทางหุ้นฮั่งเส็ง VIP เช้าบ่ายนะคะ วันที่ 18 พฤศจิกายน 2567 นะคะทุกท่านค่ะวันจันทร์เนาะค่ะเนาะ ก่อนที่เราจะไปรับชมแนวทางนะคะคำเตือนค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด็กอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำ วิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ FC ขาแนวทางที่ใจจัดทำขึ้นมาให้ FC ได้รับชมนี้เป็นการเจาะเด่นวิ่งรูดนะคะทุกท่าน แยกรอบเช้าและรอบบ่ายนะคะ ส่วน FC ท่านไหนไม่ชอบเลยก็ให้รอดูเลขเด่นประจำวันได้ที่ท้ายคลิปนะคะสำหรับเลขเด่นประจำวันมีเข้ามีหลุดกันทุกวัน แต่ว่าท่านจะสามารถนำไปใช้ได้ทั้งวันทุกรอบในแต่ละวันนะคะทุกท่าน ก่อนอื่นนะคะใจจะพาทุกคนไปดูวันที่ 17 ค่ะว่าเข้าหรือหลุด สำหรับวันที่ 17 นะคะ ทุกคนห้างวีเนาะค่ะ เด่นรอบเช้านะคะใจให้อยู่ที่ 8 และ 1 นะคะทุกท่าน มา 9 6 4 6 1 เนาะค่ะทุกคนค่ะเข้าคู่ตัวเด่นค่ะทุกคน 1661 เป็นคู่เด่นแยกกับเด่นประจำวันด้วยนะคะทุกท่าน ทีนี้นะคะ รอบบ่ายใจให้ 3 และ 6 นะคะ ทุกคนมา 3 7 2 8 8 รอบบ่ายหลุดนะคะเลขเด่นประจำวัน ก็หลุดนะคะ ทุกคนสำหรับรอบบ่ายเนาะค่ะ หลุดพี่น้องมาตั้งแต่รอบเช้านะคะ ทุกคน 1661 นะคะ ไปต่อลุ้นต่อค่ะวันที่ 18สำหรับวันที่ 18 นะคะ จากที่ใจคำนวณตัวเด่นได้ รอบเช้าจะได้อยู่ที่ 7 และ 5 นะคะ ทุกท่าน เรามาดูคู่ความน่าจะเป็นนะคะ 70 77 72 79 74 76 ค่ะทุกคน 5 ค่ะ 57 52 50 59 54 56 ค่ะทุกคน เด่นรอบบ่ายอยู่ที่ 2 และ 0 นะคะ 2 ค่ะ 27 25 22 23 28 20 ค่ะ 0 นะคะ 07 05 03 08 01 09 นะคะทุกคนประมาณนี้นะคะ ทีนี้มาดูคู่ตัวเด่นค่ะ 7 5 2 0 นะคะทุกท่าน 70 72 57 52 50 2 กับ 0 รอบบ่าย 27 25 20 0 ค่ะ 07 05 FC ขานี่ก็คือคู่จะเด่นระหว่างเด่นรอบเช้าและเด่นรอบบ่ายนะคะ สามารถวิ่งเข้าวิ่งออกได้ทั้งรอบเช้าและรอบบ่าย FC ท่านไหนชอบคู่ไหนอย่าลืมไปแล้วก็กลับนะคะ ทีนี้เรามาดูเลขเด่นประจำวันนะคะ ทุกท่านเลขเด่นประจำวันจันทร์นะคะ อยู่ที่เลข2และเลข7จะจับคู่เด่นแยกกับเด่นประจำวันให้ดูนะคะ ทุกคนเลขเบิ้ลประจำวันกับคือ22กับ77 2กับ7นี้สามารถนำไปใช้ได้ทั้งวันทุกรอบในแต่ละวันค่ะ คู่เด่นแยกกับเด่นประจำวันจะเหลือรอบละ4คู่ต่อรอบนะคะ ทุกคนค่ะ เรามาดูค่ะ เด่นรอบเช้าอยู่ที่7และ5เด่นประจำวันอยู่ที่2และ7เป็น72 77ติดเลขเด่นประจำวันติดคู่ตัวเด่นด้วยเลขเบิ้ลประจำวันนะคะ ทุกคนติดเลขเด่นเบิ้ลประจำวัน5ค่ะ52 57ติดคู่ตัวเด่นทั้ง52และ57พี่น้องเป็นตะลุ่นบ่วันนี้ติดหลายคู่แต่ค่ะรอบบ่ายนะคะอยู่ที่2และ0กับ2กับ7เด่นประจำวันเป็น22 27ติดเลขเด่นประจำวันติดคู่ตัวเด่นติดเลขเบิ้ลประจำวันนะคะ ทุกคน0ค่ะ02 07ติดทั้ง02ทั้ง07เนาะค่ะพี่น้อง มักคู่ใดกะให้ไปกับน้ำเด้อพี่น้องเด้อแล้วแต่ความมักแล้วแต่ความชอบนะคะ แล้วแต่ดวงพี่น้องขอให้ทุกท่านดวงเฮงๆกันทุกคนในทุกๆวันเด้อค่ะ ทุกคนค่ะแอดมินเองอยากให้เข้าทุกวันนะคะ พี่น้องอยากให้เข้าซุมื้อแต่ว่ามันก็เป็นไปบ่ได้เนาะพี่น้องเนาะมีมือเข้าแล้วก็มีมือหลุดนะคะ ทุกคนค่ะสำหรับแนวทางหุ้นฮั่งเส็ง VIP วันที่ 18 พฤศจิกายน 2567 ใจก็ต้องเอาไว้แค่นี้นะคะ ขอขอบคุณทุกการรับชมทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดคอมเมนต์ค่ะทุกท่านไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะโชคๆมันๆกันสุขผู้ทุกคนด้วยจ้าพี่น้องค่ะสวัสดีค่ะ